ไม้เดียวรู้เรื่อง เรียบร้อย นี่ไม้เดียว รู้เรื่องเลย ไม้เดียวครับนี่ รู้เรื่อง ไม้เดียวรู้เรื่องเลยครับ โอ้ แต่ตัวนี้ตัวเล็กนะครับปล่อยน่าจะปล่อยครับ ปล่อยปล่อยฝั่งนี้ดีกว่า ปล่อยโตไป โหดจัดโหดจัด โอ้ ไม่ยอมไปอีก อ่าไป <laughs> โอเค นี่ครับเหยื่อยาง เหยื่อยางสไปซ์ หันษาเบสครับ